พีพีที่แล้วได้พี่แพนนี่ได้กีของอร่อยเยอะเลยเดี๋ยววีนี้พาไปเลือกห้องก่อน ฮะอุ้ยอ๋อไม่ก่อนเขาไม่หลับเหรอจริงๆก็ไม่ได้หลับเลยไปไหนไปได้อันไปไหนว้าวไปได้ไปได้ไปนอนไปนอนไปหาที่อ๋อแปลว่าแปลว่าพี่มินนี่กับพี่คคมินอยู่หลังนู้นแน่เลยใช่นะอันนี้นี่ชอบหลังนี้ใช่ปะอือ ฉันจอความสงบหนูมีเราก็ก็วุ่นวายแล้วว่าดีเออห้องนี้หมชอบห้องนี้ใช่ปะสองใจนะห้องนู้นมันใหญ่กว่าแต่ว่าห้องนี้มันสวยกว่าท้าไอดีะไชอบแเขาลบได้แต่สนใจมองเธออ้าวไม่ใช่ช่สวยยังไม่ใช่ฉันเลยอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียคนละแบบไนีาจ้องเขาแบบแต่เขากดดันอยู่ใน่เพื่อนมามาเป็นเพื่อนมานี่แกณมีถหา หือพี่มินนี่มือนีค่ะมินก็ได้เอาห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เลยได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ